สวัสดีครับผม วันนี้ น้องสาวมาจากอุดรนะครับผมก็เลยหาผึ้งขาว นะครับโดยพี่แป๊ะนะครับ หาผึ้งขาวไว้นะฮะ ห่อได้หนึ่งสองสามสี่นะครับผมสี่ห่อใหญ่ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวจะย่างครับผมทากระเทียมรสดีแล้วนะครับผมตำกระเทียม พริกไทยแล้วนะครับแล้วก็ทาเข้าไปเปิดหน้าอย่างที่ผมทำทุกคลิปนะฮะ อันนี้เราจะห่อ ห่อแล้วก็มัดให้ดีนะครับห่อหนาๆหน่อยนะครับเวลาเราปิ้งไฟแรงมันจะ ไหม้ซะก่อนสุกนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาย่างกันครับผม ผึ้งขาวนะครับผมตัวหนอนตัวนมผึ้งทั้งนั้นเลย กำลังอร่อยเลยนะฮะ อ่า เริ่มจะใช้ได้แล้วครับเธอคีบดีๆเดี๋ยวลุย หอมฉุยเลยครับผม
มันกินเลย
นะมันก็กินเยอะจะเอาคาราเมลมันก็ได้ แต่มันชอบ
เปรี้ยวนะ
อืมมันชอบกินคาราเมล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ไหวแล้วมึงกินหายกินหายอะน่ะ
อืม
มันกินหายหมดเลยอะ
อืม
หมดแล้วโอเค
อ่าเสร็จเรียบร้อยครับผม มาดูเนื้อในกันครับ อือหือ ห่อหลายชั้นครับกลัวไหม
อืม
อือหื
อืม
อซ่อมมาซ่อมมาด่วนด่วนด่วน โหรัด ใส่เลย
อืม
ใส่เลยอร่อย
อืม อ๋อ ไม่ทันพูดแล้วนะ เริ่มมากันหยดมา <laughs> จริงจริง
รัดซ่อมมา
พี่
โอ้
หาพูดที่โอ้โห หืม หัวเราะมันนะไป
สุกแล้วครับผม มากินผึ้งปิ้งด้วยกันนะครับผมวันนี้ปิ้งฝากน้องนะครับผม มาจากอุดรนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ กินผึ้งปิ้งด้วยกันครับผม